แสงจากบ้านร้าง Haioku no Hi ณขอบเขตของหมู่บ้านยามาโอกะ ในจังหวัดยามานาชิมีบ้านไม้เก่า หลังหนึ่งซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกถูกลืมเลือนจากผู้คนมานานกว่า ห้าสิบ ปีหลังคาทรุดโทรมหน้าต่างแตกละเอียดเหมือนกระจกถูกคำสาปไม่มีผู้ใดย่างกรายเข้าใกล้บ้านหลังนี้หลังพระอาทิตย์ตก เพราะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจอธิบายได้เกิดขึ้นทุกค่ำคืน แสงไฟสลัวจากหน้าต่างชั้นสองชาวบ้านเรียกมันว่าแสงที่ไม่ควรมีต้นตอของคำสาปย้อนกลับไปเมื่อสมัยโชวะต้นๆบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวชินโดผู้มีชื่อเสียงด้านแพทย์แผนโบราณในแถบนั้นหัวหน้าบ้านชื่อว่าชินโดทาเคมาสะได้รับเสียงร่ำลือว่าเขาสามารถรักษาโรคที่แม้แต่หมอหลวงก็ยังยอมแพ้แต่ค่ารักษาของเขานั้นไม่ได้เรียกเป็นเงินทองแต่เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยรักที่สุดบางคนนำแมวนำตุ๊กตาของลูก หรือแม้กระทั่งภาพของผู้เป็นที่รักมาแลกเปลี่ยนหลังจากรักษาเสร็จทุกอย่างเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ในห้องชั้นสองที่ไม่มีใครได้เห็นอีกเลยคืนที่บ้านถูกเผาคืนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งนำลูกสาววัยห้าขวบมา รักษาอาการไข้ที่ไม่ทราบสาเหตุแต่เธอไม่มีสิ่งใดจะแลกเปลี่ยนนอกจากตัวของลูกเองเธอกล่าวว่าจะยอมให้ลูกอยู่รับใช้ตระกูลชินโดไปจนตาย หากช่วยรักษาทาเคมาสยอมตกลงโดยไม่ลังเลแต่คืนนั้นบ้านเกิดไฟไหม้ย่างปริศนาไม่มีใครรอดไม่มีศพใดพบมีเพียงเสียงกรีดร้องของเด็กในเปลวเพลิงที่ยังหลอนอยู่ในความทรงจำของคนในหมู่บ้านตำนานแสงจากบ้านร้างหลังจากนั้นทุกคืนเดือนเมื่อชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านหลังนั้นจะเห็นแสงโคมสลัวๆจากหน้าต่างชั้นสองบางคืนได้ยินเสียงหญิงสาวกล่อมเด็กบางคืนได้ยินเสียงคนกรีดร้องขอความช่วยเหลือและบางคนที่ลองปีนเข้าไปไม่เคยกลับออกมาคนเฒ่าคนแก่เล่าว่าหากเข้าไปและเห็นสิ่งของของตนเองวางอยู่บนโต๊ะในห้องชั้นสองนั่นหมายความว่าดวงวิญญาณคุณถูกสลักชื่อไว้แล้วไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหน ในอีกเจ็ดคืนแสงนั้นจะปรากฏนอกบ้านคุณและเสียงกรีดร้องจะมาเคาะหน้าต่าง ในเวลาเที่ยงคืนสิ่งต้องห้าม ห้ามมองเข้าไปในหน้าต่างบ้านร้างคืนเดือนดับห้ามเรียกชื่อชินโดทาเคมาสดังๆภายในรัศมีห้าสิบเมตรจากบ้านห้ามพกของสำคัญติดตัวเมื่อเข้าใกล้เพราะมันอาจกลายเป็นของแลกเปลี่ยน ถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่า กดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น